สี่เล่มที่สิบห้าข้อที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณศาลาหลังหนึ่งใน พราม พรามนคามในแคว้นโกศล ก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคแวดล้อมด้วยคฤหัสถ์ บริษัทหมู่ใหญ่ทรงแสดงธรรมอยู่ ลำดับนั้น มารผู้มีบาปได้มีความคิดขึ้นว่า สมณโคดมนี้แวดล้อมด้วยคฤหัสถ์หมู่ใหญ่ ทรงแสดงธรรมอยู่ ถ้ากระไรเราพึงเข้าไปใกล้สมณโคดมถึงที่ประทับเพื่อการกำบังจักษุเถิด นะจักษุนี่กำบังตานี่กำบังปัญญา จะเข้าไปหาเพื่อที่จะกำบังปัญญานั่นจักษุนี่ปัญญาจักษุ ไม่ใช่ตานอก ตานอกก็ได้ด้วยนะตาในนี่แหละนะ สี่ร้อยห้าสิบหก ลำดับนั้น มารผู้มีบาปเข้าไปใกล้พระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงทูล ถามพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า ท่านพร่ำสอนผู้อื่นด้วยสิ่งใด สิ่งนั้นไม่สมควรแก่ท่าน เมื่อท่านกล่าวถึงธรรมนั้น อย่าได้ข้องอยู่ในความยินดียินร้ายว่างั้นนะ นี่ก็ไปกล่าวอย่างนี้นะ คือ ท่านนี่ ที่ท่านท่านพร่ำสอนผู้อื่นเนี่ยสิ่งนั้นไม่สมควรแก่ท่านว่างั้น นะ เมื่อท่านกล่าวถึงธรรมนั้นอย่าได้ข้องอยู่ในความยินดียินร้ายคือ คือ ให้เฉยๆนะ บอกโอ้ถ้าบรรลุธรรมนะไม่ต้องไปอยากสอนใครหรอกไม่ต้องมีฉันทะที่ไปสอนใครเขาพ้นทุกข์หรอก นะ ไม่ต้องยินดียินร้ายอะไรอยู่เฉยๆนั่นเอง นะ สี่ร้อย ห้าสิบเจ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า พระสัมพุทธพระสัมพุทธเจ้า มีปกติอนุเคราะห์ด้วยจิตอันเกื้อกูล เห็นไหม พระเจ้าสวนเปี้ยงเลยนะ จะให้ไปอยู่เฉยๆเหรอ นะพระพุทธเจ้าเนี่ยมีปกติอนุเคราะห์ด้วยจิตอันเกื้อกูล นะคือมีเมตตาหาประมาณไม่ได้นะพระพุทธเจ้านะ ทรงพร่ำสอนผู้อื่นด้วยสิ่งใด ตถาคตมีจุดหลุดหลุดพ้นจากความยินดียินร้ายในสิ่งนั้นแล้ว ที่สอนไปในเราหลุดพ้นหมดแล้วในความยินดียินร้ายในเรื่องนั้น นะ คือ มารก็มาบอกว่าโอ้ท่านทำยังไม่ได้หรอกอย่าไปสอนใครเลย อยู่เฉยๆดีกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าโอ้เราทำได้แล้วเราหลุดพ้นแล้ว เราต้องเอาอันนี้แหละไปสอน นะ ครั้งนั้นแล มารผู้มีบาปเป็นทุกข์ เสียใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเรา พระสุคตะทรงรู้จักเราดังนี้จึงได้หายไปในที่นั่นเอง นะอย่างเงี้ย มารมันก็จะมาหลายลีลามาบอกท่านว่าโอ้ยไม่ต้องไปสอนหรอกท่านก็ยังทำไม่ได้เลย อย่าไปสอนเลยนะ นะ พระพุทธเจ้าก็ต้องตรวจตัวเองว่าเออเราเราสอนเขานี่เราทำได้ยังเราทำได้ยังเอาตรวจเสร็จก็บอกเฮ้ยเราทำได้แล้วมารเธอเนี่ยมาหลอกเราว่าเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้ไงก็ทำได้แล้วนี่ตรวจ มารก็ไปเลย นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคนที่เขาทำไม่ได้เขาจึงไม่ค่อยกล้าที่จะสอน ถ้ามันเป็นธรรมะแท้ๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้าสอน เขาจะสอนไปแบบภาษาเขานั่นแหละ ธรรมะแท้เนี่ยคนทำไม่ได้เนี่ยไม่ค่อยกล้าสอน แต่ถ้าคนฉลาดก็สอนว่าเออนี่นะเราทำได้เท่าที่ได้นะอันนั้นนะ เราก็ยังทำไม่ได้หรอกแต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่าอย่างนี้อย่างนี้ ครูบาอาจารย์สอนอย่างนี้เราก็ได้พูดได้ เอาเรามาดู มานะสสูตรที่ห้า มานะมานะสสูตรที่ห้า สี่ร้อย ห้าสิบแปด สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถกะอนาถาบิณฑิกเศรษฐีเขตพระนคร สวัสถี สี่ร้อยห้าสิบเก้า ครั้งนั้นแลมารผู้มีบาปได้เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้กล่าวพระคาถากล่าวกับพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า บ่วงใดมีใจไปได้ในอากาศ กำลังเที่ยวไป ข้าพระองค์จะคล้องพระองค์ไว้ด้วยบ่วงนั้นสมณะทำให้พ้นเรา อะไรที่มันคล้องคนไว้ โอ้ยได้แล้วเป็นสุขกันแล้วโอ้ยได้แล้วสุขอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะมันคล้องใจคนไว้ นะ คล้องไปได้ในอากาศเลยคนก็คิดไปไงในอากาศคิดไปอยากได้อันนั้นอันนี้ได้อันนั้นจะเป็นสุขได้อันนี้จะเป็นสุขนะ นะ นั่นแหละ ได้แล้วจะเป็นสุขไม่ได้แล้วจะเป็นทุกข์นั่นแหละ นะมารก็บอกโอ้เนี่ย นี่แหละบ่วงใด นะมีใจไปได้ในอากาศก็คิดไปได้ปรุงไปได้เลย กำลังเที่ยวไป ข้าพระองค์จะคล้องพระองค์ไว้ด้วยบ่วงนั้นสมณะท่านไม่พ้นเรา ขยันจริงๆเลยมาร ขยันจริงๆเลยนะ <laughs> จะมาให้ท่านไปชอบนั่นชอบนี่เรื่อยนะอันนี้สิน่าได้น่าเป็นน่ามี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 นะเคยไหมเคยไหมเออเคยเดี๋ยวก็มาเรื่อยเลยเอ้ยอันนี้สิมันขยันจริงๆเลย อาจารย์ไม่เห็นใครขยันเท่ามารเลยในโลกใบนี้ <laughs> นี่ถ้าเราขยัน แม่ขยันเท่ามารเนาะ พุทธะเนี่ยนะขยันคิดแบบพุทธะนี่เท่ามารนี่เป็นไง เจริญเลยชีวิต เจริญเลย แต่ถ้าขยันคิดแบบมารเท่ามารไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องขยันแบบพุทธะเท่ากับมารขยันนี่จะดี สี่ร้อยหกสิบพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าเราหมดความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะคือสัมผัส อันเป็นของรื่นรมใจแล้วแน่มารเราก็จะตั้นได้แล้วนะ นี่พระเจ้าก็ตรัสเลย คือมารมันก็จะเอารูปมาล่อรูปอันนี้ น่าได้นะ น่าดูนะน่าได้น่าเป็นน่ามีนะรูปอันนี้รูปอันนี้นะ ชอบไหมชอบไหม ก็โอ้โหเอามายั่วเลยเสียงนี้ น่าได้น่าเป็นน่ามีน่าสัมผัสกลิ่นนี้ รสนี้มาเรื่อยเลยรสนี้เดี๋ยวก็กล้วยแขกเดี๋ยวก็กล้วยบวชชีเดี๋ยวก็กล้วยบวชพระ เดี๋ยวก็กล้วยบวชเณรนะเดี๋ยวก็มาบวชอุบาสกอุบาสิกา มันก็แต่งไปเรื่อยแล้วกล้วยบวชอะไร ไปเรื่อยเข้ามาแหละขนาดกล้วยอย่างเดียวนี่ก็โอ้ยต้องรู้กี่แบบเดียวตากเดียวนึ่งเดียวนั่นเดียวนี่เดียว สารพัดเรื่องแล้วนะ มันเอาไหมเอาไหมรสนี้นะอะไรก็ว่าไปนะ สารพัด สารเพ นะปรุงไปอย่างอื่นอีกเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้รสอย่างนั้นรสอย่างนี้ โอ้โห มัน คนเราเนี่ยมันเอามาล่อกันเยอะจังเลย อาจารย์ว่าก็ดีแล้วล่ะเอานั่นเอานี่มาล่อจะได้รู้ว่ามีกิเลสจริงป่ะ นะ เอ้ยปฏิบัติธรรมไม่มีอะไรมาล่อกันนึกว่าตัวเองบรรลุนั่นน่ะนะเฮ้ยเราสบายมากไม่อยากกินนู่นกินนี่มันไม่เห็น พอมาตั้งไว้ตั้งน้อยๆก็ไม่อยากเท่าไหร่แล้วก็กินไปซะพอตั้งเยอะๆแล้วมันเหลืออีกต่างหากนะบางทีบางคนเนี่ยตั้งน้อยๆก็อยากอุ้ยเราอยากได้อยากได้มีน้อยเดียวอุ้ยอยากได้อยากได้แต่จะเอาก็กระไรกระไรอยู่อายเขา สละดีกว่าอะไรเงี้ย พอพอมาตั้งเยอะๆเยอะๆคนอื่นก็กินไปหมดแล้วมันเหลือตั้งเยอะตั้งแยะ เดี๋ยวมันจะเสียของเนี่ยถ้าไม่ช่วยกันกินเนี่ย <laughs> อัตตามันก็เข้ามามันจะเสียของ มันซ่อนด้วยกามแท้ที่จริงมันอร่อย มีกามซ่อนมาแต่ไม่บอก เอาดีมาบังหน้าเดี๋ยวมันจะเสียของแท้ที่จริงแล้วมีกามซ่อนอยู่ข้างหลังอีกเอ้ยเข้าแถวกันอยู่ข้างหลัง เอ้ยทำเป็นเอาดีมาบังไว้ข้างหน้ามันจะเสียของ แต่แท้ที่จริงกามมันซ่อนอยู่อร่อยอร่อย นะอย่างนี้เป็นต้นนะซ่อนอยู่อร่อย นะ ตีฟ้าทลายโจรได้เยอะไม่เห็นพูดจะเสียของ ไอ้ขมๆอ่ะนะเยอะๆพูดไปสิเดี๋ยวจะเสียของช่วยกันกินให้มันหมด ฟ้าทลายโจรขมๆอ่ะ ไม่เห็นพูดสักคำเลยเดี๋ยวจะเสียของ <laughs> มันไม่อร่อย ถ้าอะไรอร่อยชอบแล้วก็แหมคิดหาเหตุผลเรื่อยมากลบเลยนะเก่งจริงๆเลยนะหาเหตุผลมากลบเลยนะ กลบไอ้ตัวจริงของกิเลสเฮ้ยตัวเองอยากกินไม่พูดมันจะเสียของเดี๋ยวเขาจะเสียน้ำใจนู่นเฮ้ยปรุงไปเรื่อย นะสารพัดเหตุผล สารพัดสารเพ นี่จะเป็นตัวอย่างไม่ดี ทิ้งขว้าง ว่าไป แต่ที่กินนั่นมันตัวอย่างดีนักหรือไง <laughs> กินจนพุงจะแตกมันตัวอย่างดีนักหรือไง <laughs> กินจนพุงจะฉีกอยู่แล้วจะแตกอยู่แล้วเป็นตัวอย่างดีนักหรือไง <laughs> อ้างอยู่ได้ปะโถเอ้ย <laughs> แต่ที่จริงมันจะเสพ นะ มันจะเสพกาม เสพทั้งกามเสพทั้งดีนะโอ้โหเอาสองเลยนะ กามก็จะเอาดีก็จะเอาอุ้ยเสพทั้งสองเลยคิดโลภจริงๆนะอยู่หมัดเลย <laughs> นี่แหละมันมาชวนเราชวนเราเรื่อยแหละชวนอย่างนั้นชวนอย่างนี้ นะสารพัดรส โผฏฐัพพสัมผัส โอ้สัมผัสอย่างนั้นอย่างนี้ เย็นร้อนอ่อนแข็ง นะสัมผัสเสียดสี นะแง่นั่นเชิงนี้อย่างนั้นอย่างนี้โอ้สัมผัส นะ อะไรก็แล้วแต่ สัมผัสแบบไหนแบบไหน ก็ไปติดยึด <coughs> หรือสัมผัสเหตุการณ์นู้นนี่ก็ติดยึด อันเป็นของรื่นรมใจแล้วนี่คนอื่นก็รื่นรมใจว่าหูถ้าได้จะสุขใจรื่นรมใจโอ้ยดี นะท่านบอกว่าเราหมดความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะคือ สัมผัส อันเป็นของรื่นรมใจแล้ว รื่นรมใจของคนทั่วไปไงกิเลสเป็นเรื่องกิเลสเป็นเครื่องรื่นรมใจของคนโง่ ส่วนนิพพานเนี่ยเป็นเครื่องรื่นรมใจของคนฉลาดคนมีปัญญา นะ นิพพาน ใจไร้ทุกข์ นะใจไร้ทุกข์ใจดีงาม เป็นเครื่องรื่นรมใจของ บัณฑิตของคนฉลาดคนมีปัญญา ส่วนสุขปลอมหรือกิเลสสุขปลอมเป็นเครื่องรื่นรมใจของคนโง่ โง่ไม่รู้ว่ามันเก็บไม่ได้ไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ นะก็ไปรื่นรมใจอยู่อย่างนั้น เนี่ยมันเรากำจัดท่านได้แล้ว ลำดับนั้น มารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่า พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเรา พระสุคตะทรงรู้จักเรา ดังนี้ จึงได้หายไปในที่นั่นเอง นะเนี่ย เออเราหมดแล้วเราไม่ได้อยากได้แล้วเรารู้เธอไม่ใช่สุขเธอเป็นทุกข์เธอไม่เที่ยงเธอไม่มีตัวตน เข้าใจชัดชี้แจงมันโอ้ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามี สลายเธอได้เนี่ยมันสุขที่สุดในโลกเลย สุขที่สุดในโลกคือสลายเธอได้ไม่ใช่เสพเธอได้ สุขที่สุดในโลกคือสลายเธอได้ต่างหากกิเลสมาร สลายสุขปลอมได้ต่างหากสุขที่สุดในโลก ไม่ใช่เสพเธอได้ จำไว้นะ สุขที่สุดในโลกไม่ใช่เสพเธอได้แต่สลายเธอได้ต่างหาก สลายการเสพเธอได้ต่างหากนั่นแหละสุขที่สุดในโลก สุขที่สุดดีที่สุด สบายใจไร้กังวลที่สุด เป็นวิบากดีต่อตนเองและผู้อื่นที่สุด เสพเธอเมื่อไหร่ก็เป็นวิบากร้าย เป็นวิบากร้ายที่สุด เป็นทุกข์ที่สุด นี่แหละพระเจ้าก็อธิบายให้มารเข้าใจว่ามารไม่ใช่สุขมารเป็นทุกข์ แล้วท่านก็ไม่ได้เสียดายเลยพอท่านไม่ได้เสียดายเลยมันจะมาอันนี้อันไหมอันนี้หน่อยไหมอันนี้หน่อยไหมก็ โอ้โห สัญญาเดิมก็เออเคยอร่อยนะนี่เคยอันนี้เคยอร่อยเคยสุขเคย เคยมีสุขกับเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้พอ มารมันก็พยายามเอามาแหย่ที่เอาไหมเอาไหมเอาไหม พระเจ้าบอกเฮ้ย เราหมดแล้วหมดสุขในเรื่องนั้นแล้วเราได้สุขใหม่ที่ดีกว่าแล้ว <laughs> นะเราได้นิพพานได้ ความไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์ไม่อยากไม่ยึดมั่นถือมั่น ความเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งว่า เธอน่ะมันเป็นทุกข์ไม่ใช่สุข ไม่เที่ยงไม่มีตัวตน นะพุทธะนี่สุขสบายใจตลอด นะถ้ากำจัดเธอได้นี่โอ้โหได้สุขชั่วกัปชั่วกัลป์ นะถ้ากำจัดเธอไม่ได้มันก็ทุกข์ชั่วกัปชั่วกัลป์ ก็อธิบายมารไปจนใจก็ตัดมารได้มารก็ เข้าไม่ได้เลย มันจะเป็นลักษณะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเหมือน น้ำกลิ้งบนใบบอนเข้าไปที่ใบบอนไม่ได้กลิ้งไปกลิ้งมา ต่อให้มาโดนก็เข้าไม่ได้ หรือ เมล็ดผักกาดบนปลายเข็ม ปลายเหล็กแหลม เมล็ดผักกาดบนปลายเหล็กแหลม หรือปลายเข็ม ยังไงมันก็ตั้งไม่ได้มันพยายามจะเข้ามานะมารมันจะเข้ามาถ้าใครบรรลุธรรมเนี่ยมารจะพยายามเข้ามาแบบนี้แหละ เข้ามาหาเมล็ดผักกาดแต่เข้ามาตรงปลายเข็มปลายเหล็กแหลม เมล็ดผักกาดบนปลายเหล็กแหลมเข้ามาปุ๊บก็เออหลุดไปหลุดไปเพราะมีปัญญามีฌานมีปัญญา ที่จะ ปราบมารรู้ว่านี่คือมาร แล้วก็รู้ว่ามันคือภัย มารนะหลอกลวงไม่จริงเป็นภัยเท่านั้นแหละไปเลย น้ำกลิ้งบนใบบอนก็เหมือนกันกลิ้งยังไงก็กลิ้งไม่เข้ามาแตะแล้วนะพยายามเข้ามาหานะมันพยายามเข้ามาหา น้ำพยายามเข้ามาหาใบบอน น้ำกลิ้งบนใบบอนแต่เข้าไปยังไงก็เข้าไม่ได้กลิ้งไปกลิ้งมาอย่างนั้นอ่าแล้วก็หลุดไปกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็หลุดไปแตะยังไงก็เข้าไม่ได้ นะซึมเข้าไปไม่ได้แล้วก็หลุดไปหลุดไป เนี่ยถ้าเรา มีปัญญาจริงๆปฏิบัติศีลจนเกิดปัญญาจริงๆมีหิริโอตตัปปะจริงๆมีปัญญารู้ว่ากิเลสเนี่ยมันทุกข์ มากทุกข์หนักทุกข์แรง แล้วก็หนักมากแรงมากแล้วก็หนักที่สุดแรงที่สุดไปเป็นลำดับ ตั้งแต่เล็ก กลางใหญ่เลย เห็นชัดเจนเนี่ยใครมีปัญญารู้ชัดเจนเลยแล้วก็ชัดเลยว่ารู้ว่าสุขนั้นเก็บไม่ได้มันมีแต่ทุกข์นั่นนี่แหละ มันไม่ใช่สุขเป็นทุกข์อันนี้อย่างเดียว มันเก็บไม่ได้ไม่มีตัวตนในสุขนั้น คนจะทิ้งแบบไม่เสียดายเลยมันจะเข้าไม่ได้เข้ามาปุ๊บเป็นตายเข้ามาปุ๊บเป็นตายมันเหมือนมีสัญญาจะเข้ามานะเออเราเคยมีความสุขกับเรื่องนี้มีความสุขกับเรื่องนี้พอเข้ามาสักพักตายเข้ามาสักพักตาย เข้าไม่ได้ คนมีฌานที่แก่กล้าเนี่ยมันจะเข้ามาไม่ได้เข้ามาสักพักตายเข้ามากำลังจะเข้ามาตายกำลังจะเข้ามาตาย เราจะมีปัญญากำจัด แป๊บเดียวเท่านั้นแหละมีปัญญากำจัดออกละลายละลายละลาย นะมันจะต่างจากสมัยก่อนเป็นไง เข้ามาเราตาย เข้ามาเราตาย มันเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันไม่ตายหรอกมีแต่เราตาย มารเข้ามามันฆ่าเราตายเลยโอ้ยมันเอาเราตายเลยไปตามมันหมดเลย เข้ามาปุ๊บมีแต่เราตาย มันไม่ตายมันมีแต่โต เราตายมันโต นะครอบงำเราตลอดสู้มันไม่ได้ หลงไปตามมัน แต่เรามีปัญญามากเข้ามากเข้าเนี่ยโอ้ต้านได้หมดเลยมายังไงเราก็ชนะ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  เราก็ปลอดภัยไม่ต้องมีวิบากร้าย นะ อ้าวเอาละวันนี้ก็โอ้โหพูดสองชั่วโมง นะบวกสามชั่วโมงตอนเช้านะ งั้นเดี๋ยวเรา นะพักกันสักสิบนาทีแล้วเราก็จะ มาแสดงความคิดเห็นกันนะท่านใดมีความคิดเห็นอะไรอะไรยังไงก็ว่ากันไปเราจะจบกันที่ประมาณสี่โมงเย็น นะสาธุ เชิญนะท่านใดจะผ่อนคลายอะไรก็ตามสบาย